มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มอบทุนการศึกษามูลนิธิพลเอกสุพจน์จันทรปรรณิก และมูลนิธิพันเอกพระเริงรุกปัจจามิตร ให้กับโรงเรียนร่มเกล้า จังหวัดสกลนคร เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องรับรองมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษศิวรา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พันเอกธงชาติโล่งจิต รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิพลเอกสุพจน์จันทรปรรณิก และมูลนิธิพันเอกพระเริงรุกปัจจามิตร ให้กับโรงเรียนร่มเกล้า จังหวัดสกลนคร จำนวน สอง ทุนการศึกษาคือ หนึ่ง นางสาววารุณีทองโผล่ และ สอง นายสิทธิโชคชินบุตร นักเรียนโรงเรียนร่มเกล้า อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร โดยมีดร.นงรักษ์ เคนชัยวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนร่มเกล้า นำนักเรียนที่มีผลการเรียนดีมารับทุน มูลนิธิพลเอกสุพจน์จันทรปรรณิก และมูลนิธิพันเอกพระเริงรุกปัจจามิตร ซึ่งมีพลโทธัญญาเกียรติสาร แม่ทัพภาคที่สอง เป็นประธานกรรมการ มีการประชุมสามัญประจำปี โดยมีมติให้นำเงินดอกผลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับบุตรของกำลังพลกองทัพภาคที่สอง และมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนร่มเกล้า ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน